วันนี้โบมารับคำท้าจากน้องแนทนะคะ ที่จะลดความอ้วนค่ะ เพราะเดือนหน้าเนี่ยโบจะไปเที่ยวทะเล ก็เลยจะต้องฟิตหุ่นเป็น beach body นิดนึงนะคะ
อยากให้พี่โบลองมาท้าเลยว่ามันจะเห็นผลแล้วก็ปลอดภัยจริงอย่างที่แนทพูดหรือเปล่า
สวัสดีค่ะโบ TK ค่ะ วันนี้โบมารับคำท้าจากน้องแนทนะคะ ที่จะลดความอ้วนค่ะ เนื่องจากว่าน้องแนทเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่เซนโย แล้วก็เป็นน้องพี่โบทด้วย นี่เลยค่ะ ได้ยูริโซเอสมานะคะ ในนี้มีอะไรบ้างคะน้องแนท
ค่ะในนี้นะคะส่วนผสมหลักหรือพระเอกของสูตรของเรานะคะก็คือเป็น
ค่ะ
DNF10 นะคะหรือว่ามันก็คือยีสต์นั่นเองมันเป็นนวัตกรรมยีสต์ที่ได้รับรางวัลนะคะในการผลิตได้รับรางวัลจากนายกรัฐมนตรีของประเทศเกาหลีใต้เลยแล้วก็มีรางวัลมีสิทธิบัตรคือเยอะมากๆพี่โบปลอดภัยหายห่วงนะคะและนอกจากยีสต์นะคะเราก็มี Phenylalanine นะคะที่ช่วยให้เราเนี่ยไม่เครียดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮอร์โมนที่ทำให้เราอ่ะมีหน้าท้องมีพุงเนี่ยมันคือฮอร์โมนคอร์ติซอลที่มันจะออกมาตอนที่เราอ่ะเครียด
อืม อืม เออ
มันก็ทำให้เราไม่เครียดแล้วก็นอนหลับสบายนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ Mulberry Extract ที่สารสกัดจากใบหม่อนช่วยในเรื่องของการลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าไปในเลือดเวลาที่เรากินเยอะๆจะได้ไม่เครียดนะคะ
เออ ใช่ อันนี้เมาส์เลยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาให้น้องแนทซื้อมาฝากเขาเขาบอกโอ้ใส่ไม่ได้หรอกช่วงนั้นแล้วเขาก็แบบไปค่ายด้วยกันแบบเข้าไปอาบน้ำแล้วเขาก็เฮ้ยแนททำไมอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นน่ะแนทเขาก็กินยูริโซเอสเนี่ยแล้วหุ่นเขาก็เล็กลงแบบชัดมากเลยมีการรีวิวด้วยใช่ปะ
อืม อืม ใช่ให้โชว์แบบ before after เลย
โอ้โห เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องลองหน่อยแล้วอะไรอย่างงี้แล้วพอกินไป่เนี่ยคือหลังจากที่กินไปวันแรกเลยอ่ะก็รู้สึกเลยว่าการอิ่มในมื้อคือมื้อนั้นอ่ะกินได้น้อยลงก็รู้สึกปกติเราจะกินไม่หยุดเลยแล้วโบเองเป็นคนที่กินขนม
<laughs> ใช อืม อ่า
คือขนมจุบจิบกินระหว่างวันตลอดเวลา
กินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ
แล้ววันนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมรู้สึกดีจังเลยอ่ะแบบไม่ต้องกินเยอะ
อืมแล้วพวกชานมกาแฟอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นไหมคะ
คือดีขึ้นเพราะปกติเนี่ยกินชานมทุกวันบ่อยมากจะต้องกินคือจะต้องกินอะไรที่เป็นหวานๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชานมอาจจะเป็นอะไรปั่นๆนี่ก็แบบบางทีก็ไม่ได้อยากกิน
อื ม หวานหวานเย็นๆใช่ไหม อื
ก็เลยรู้สึกว่าดีเหมือนกับเราแบบกินวิตามินทั่วไปอะไรเงี้ย
ม อืมไม่ได้แบบว่ามีผลข้างเคียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีไหม
ไม่รู้สึกอะไรคืออันนี้กินได้ปกติแต่ก็แบบมันแบบกินให้หายอยากอะแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนขึ้น
เออ ใช่ใช่คือมันยังหิวอยู่แต่ว่ามันจะไม่โหยแล้วคือยังพี่โบปกติกินอาหารกี่มื้อคะ
ใช่ โบปกติกิน3 มื้อ
สามมื้องั้นก็มื้อไหนกินหนัก
มื้อกลางวัน
ถ้าอย่างนั้นก็2 เม็ดเลยมื้อกลางวัน
ใช่โอเค
วันนี้ก็เลยมาท้าพี่โบนะคะมื้อกลางวันนี่เลย
อ๋อมีแบบว่าอธิบาย
ใช
หลายภาษาด้วย
่ ใช่
เกาหลีภาษาอังกฤษ
ก็จะแบบประโยชน์บอกวัตถุดิบบอกวิธีการกินแล้วก็ยังมีงานวิจัยที่รองรับจริงๆเพราะว่าวัตถุดิบเราไม่ใช่ไก่กานะคะเป็นนวัตกรรมที่แบบมีรางวัลเยอะมาก
โอ้ยนี่ไงรางวัล
ใช่แล้วโชว์รางวัลอยู่ข้างหลัง
บอกเลยบอกเลย
ใช่มีสิทธิบัตรรางวัลเยอะมาก
ประโยชน์ที่ได้รับทานน้อยลง
อืม
ควบคุมความหิวโดยลดฮอร์โมนที่กระตุ้นความอยากอาหาร ลดการสะสมไขมัน ลดการดูดซึมน้ำตาล ควบคุมรูปร่างรอบเอวลดลงอันนี้อยากมาก แล้วก็นอนหลับสบายขึ้น เออดีเผาผลาญไขมันระหว่างนอนหลับ จริงๆมันกินแบบว่าวันหนึ่งกี่มื้อดีอะ
จริงๆนั้นนะว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าตามงานวิจัยอ่ะคือประมาณ3-4เม็ดเลยพี่โบ
3-4 เม็ดนี่คือ2มื้อถูกไหม
ใช่ก็คือมื้อหนึ่งกินแบบ1-2เม็ด
คือถ้าวันไหนเรากินน้อยอยู่แล้ว เรากินเม็ดเดียว
บางคนทำ IF ไม่กินเลยใช่ป่ะมันจะหิวไอ้ช่วงที่หิวอ่ะแล้วเรากินยูริเข้าไปอ่ะมันจะไปทำให้ความหิวเราลดลง
อ่าอ่า อ๋อ
อย่างถ้าเราบางคนบอกไม่กินมื้อเย็นอย่างเงี้ยแล้วมันหิวนอนไม่หลับอ่ะกินยูริก็ทำให้นอนหลับได้
สองเลยพี่โบ อีกนิดนึงนะ เอาโอเค
เป็นยังไงบ้างคะพี่โบ
อิ่มมากค่ะ คือกินไปแค่ปลาแล้วก็ผักนิดหน่อยเอง แต่รู้สึกอิ่มเหมือนไปกินบุฟเฟ่ต์มา คือมันจุมากเลยอ่ะ นี่คือแบบเห็นผลตั้งแต่กินเลย ยูรินะคะ แนะนำเลยน้องแนทเนี่ย ทำสิ่งดีๆมาให้เราจริงๆนะคะ ยูริปลอดภัยเห็นผลค่ะ
เย่
อย่าลืมนะคะยูริโซเอสค่ะ ถ้าบอกว่ามาจากโบ TK นะคะ ลดเพิ่มอีก 100 บาทจากราคาโปรโมชั่นปกติด้วยค่ะ